สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหวังซิวเอ๋อรู้สึกได้ถึงความเค็มที่ไหลเข้าปากของนางผ่านมุมปากของนางเพราะว่าน้ำตาไหลลงเต็มใบหน้าของนางแล้วแต่ว่านางยังคงจับศีรษะของฮั่วหวีเฮาไว้แน่นเพื่อให้หน้าผากของเขาสัมผัสกับหน้าผากของนางอย่างแน่นหนาชิวเอ๋อความคิดของหวังซิวเอ๋อกลับไปยังฮั่วหวีเฮาอีกครั้งนางพูดว่า <laughs> ที่จริงข้าชอบที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เจ้าไม่ได้ต่อต้านแล้วแต่เก็บทุกอย่างไว้อย่างเงียบๆเท่านั้นข้าอยากอยู่กับเจ้าแบบนี้ตลอดไปจังขอบคุณนะหวีเฮาที่ในที่สุดเจ้าก็บอกข้าว่าในใจของเจ้ายังมีที่ว่างสำหรับข้าในท้ายที่สุดแล้วประสบการณ์ที่ข้ามีความรักแบบมนุษย์ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยบางทีในตอนนี้ข้าอาจกลายเป็นเสมือนมนุษย์มากขึ้นหวีเฮาขอบคุณนะบางทีนี่อาจเป็นจุดจบที่ดีสำหรับเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่มีวันแยกจากกันอีกแสงสีทองลวงตากระพริบเป็นจังหวะบนร่างกายของหวังซิวเอ๋อหนันซิวซิวและหนันชุยชุยผู้ซึ่งได้รับการคุ้มครองภายใต้แสงสีทองนี้ต่างก็ตกตะลึงเมื่อพบว่าร่างกายของพวกเขาได้กลายเป็นเหมือนรูปปั้นและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยพวกเขายังเห็นว่าแสงสีทองที่เปล่งมาจากหวังซิวเอ๋อนั้นเริ่มคล้ายกับเปลวไฟในขณะที่สวรรค์และโลกดูเหมือนจะสูญเสียสีไปในขณะนั้นร่างกายของหวังซิวเอ๋อเริ่มผ้ามัวนางเปลี่ยนเป็นลูกบอลแสงรูปร่างมนุษย์จากนั้นนางก็เริ่มละลายผ่านจุดที่หน้าผากของนางสัมผัสกับหน้าผากของฮั่วหวีเฮาอย่างแน่นหนาและซึมเข้าไปในร่างกายของฮั่วหวีเฮาทีละนิดไม่นะซิวเอ๋อฮั่วหวีเฮาไม่สามารถตะโกนได้เพราะว่าริมฝีปากของเขายังคงจุ่มแน่นกับหวังซิวเอ๋ออยู่อย่างไรก็ตามในขณะนี้หนันซุยซุยและหนันซิวซิวได้ยินเสียงตะโกนของเขาอย่างชัดเจนเสียงตะโกนอันบ้าคลั่งที่มาจากห้วงพลังจิตของเขาไม่สามารถหยุดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งสองได้ลำแสงไหลเข้าไปที่หน้าผากของฮั่วหวีเฮาอย่างต่อเนื่องหวังซิวเอ๋อเหมือนกับทองคำที่ละลายและกระจายไปทั่วร่างกายของฮั่วหวีเฮาอย่างอ่อนโยนนางผสานตัวเองเข้ากับร่างกายของฮั่วหวีเฮาอย่างอ่อนโยนและทางร่างของฮั่วหวีเฮาถูกปกคลุมไปด้วยเศษสีทองเงาของฮั่วหวีเฮาที่ลอยอยู่เหนือหัวของเขาได้หายไปอย่างเงียบเปลวไฟที่แผดเผาในจิตวิญญาณของเขาดับลงด้วยสีทองที่ไหลเข้ามาหาเขาร่างของหวังซิวเอ๋อยังคงไหลเข้าสู่ร่างกายของฮั่วหวีเฮาจนกระทั่งมีเพียงตัวตนเสมือนจริงของนางเท่านั้นนางยังคงมีรูปลักษณ์เหมือนเดิมแต่นางก็กลายเป็นโปร่งใสด้านหลังของนางมีการใส่ภาพสิ่งทองสามตาปรากฏให้เห็นภายใต้ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ที่เป็นฉากหลังอย่างไรก็ตามในขณะนี้สิ่งทองสามตากำลังเงยหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าและดวงตาทั้งสามของมันก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจอย่าทำแบบนี้ชิวเอ๋อในขณะนี้ฮั่วหวีเฮารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาจมอยู่กับลาวาความร้อนแผ่ปกคลุมทุกส่วนของร่างกายของเขาความอ่อนแอทั้งหมดของเขาถูกแทนที่ด้วยความแข็งแกร่งในขณะนี้และเขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังหลอมรวมกับอีกสิ่งหนึ่งห้วงพลังจิตของฮั่วหวีเฮากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเมื่อน้ำสีทองไหลผ่านอย่างแรงเป็นสีทองอลามและสะดุดตาเป็นพิเศษภาพชายสามล้างลอยขึ้นไปที่ห้วงพลังจิตของฮั่วหวีเฮาทีละล้างเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มรูปงามและหญิงสาวสองคนชายหนุ่มรูปงามผู้นี้มีผมสีขาวยาวและมีรัศมีสีทองสิบดวงโอบล้อมร่างกายของเขา มีผู้หญิงสองคน คนหนึ่งสวมชุดสีฟ้าขามนางดูสวยงาม แต่ว่าค่อนข้างดื้อรั้น แต่ว่าผู้หญิงอีกคนเย็นชาและเย่อหยิ่งราวกับว่านางเป็นของหวานในฤดูหนาว ด้วยน้ำแข็งที่แข็งกระด้าง ระดับมีรูปร่าง ถึงแม้ว่าข้าจะฝึกฝนมาเป็นล้านปีข้าก็ยังไม่สามารถไปถึงระดับนี้ได้ แต่ว่าได้ไปถึงระดับนี้ในขณะนี้ชายหนุ่มรูปงามพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขาชั่วพริบตาต่อมา เขาค่อยๆคุกเข่าข้างหนึ่งในอากาศ และวางมือไว้บนหน้าอกของเขา แล้วหลับตาลงราวกับว่าเขากำลังภาวนาขออะไรบางอย่าง ผู้หญิงอีกสองคนก็ทำแบบเดียวกัน แต่ว่าพวกนางไม่ได้หลับตา ดวงตาที่สวยงามของพวกนาง เต็มไปด้วยความเคารพและความปรารถนา และไม่ต้องสงสัยเลยว่าชายหนุ่มรูปงามคนนั้น เขาก็คือหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงส่วนว่าผู้หญิงอีกสองคนนั้น คือจักรพรรดิเหมันและจักรพรรดินีหิมะจักรพรรดินีหิมะกลายเป็นเหมือนนางในตอนนั้น และแม้แต่ความทรงจำของนาง ก็ดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งสามนี้ ไม่ได้ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเลย แต่กลับเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ไม่สามารถบรรยายได้ แน่นอนว่าพวกเขารู้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้น ในขณะนั้น แม้แต่พวกเขาที่มีความสามารถที่ทรงพลัง แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะดับไฟจิตวิญญาณที่ลุกโชนของฮั่วหวีเฮาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามหวังซิวเอ๋อสามารถทำได้ และพวกเขาก็คุกเข่าเพื่อหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อไม่เพียงแต่ช่วยฮั่วหวีเฮาเท่านั้น แต่ว่านางยังช่วยพวกเขาด้วย และแม้ว่าพวกเขาจะสามารถอยู่รอดต่อไป ในห้วงพลังจิตของหวังซิวเอ๋อได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากอายุและระดับการฝึกฝนของนาง แม้ว่าหวังซิวเอ๋อจะเป็นสิงห์ทองสามตา ซึ่งเป็นสัตว์จักรพรรดิมงคล แต่นางก็ฝึกฝนมาเพียงหมื่นปีเท่านั้น ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว นางไม่สามารถรับสิ่งมีชีวิตทั้งสามที่มีการฝึกฝนอย่างน้อยสี่แสนปีได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่หวังซิวเอ๋อทำเพื่อฮั่วหวีเฮานั้น เป็นสิ่งที่พวกเขาทั้งสามไม่สามารถทำได้ ดังนั้นพวกเขาจึงคุกเข่าเพื่อแสดงความเคารพต่อนาง การสังเวย ใช่แล้ว การสังเวยเท่านั้นที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ได้ หวังซิวเอ๋อเป็นร่างมนุษย์ของสิงห์ทองสามตา ซึ่งเป็นสัตว์จักรพรรดิมงคล และเป็นสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตา ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาบุคลิก และอารมณ์ของนางจะคล้ายคลึงกับมนุษย์มากเพียงใดก็ตาม แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว แก่นแท้ของนางก็คือสัตว์วิญญาณ เนื่องจากพวกเขาเป็นสัตว์วิญญาณ พวกเขามักจะสร้างวงแหวนวิญญาณ หลังจากความตาย และวิญญาจารย์สามารถดูดซับได้ เมื่อระดับการฝึกฝนของพวกเขาไปถึงจุดคอขวด วิญญาจารย์พึ่งพาวงแหวนวิญญาณ เพื่อฝ่าฟันคอขวดของพวกเขา อย่างไรก็ตาม มีสถานการณ์ที่พิเศษมากสำหรับสัตว์วิญญาณ หากสัตว์วิญญาณเต็มใจที่จะสังเวยตัวเอง เพื่อเป็นวงแหวนวิญญาณของมนุษย์ วงแหวนวิญญาณของมันจะหลอมรวมกับวิญญาจารย์ในระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามเมื่อทำเช่นนั้น สัตว์วิญญาณจะไม่เพียงแต่สูญเสียชีวิตของตัวเองเท่านั้น และแม้แต่จิตวิญญาณของมันก็จะถูกผสานเข้ากับวิญญาจารย์นั้นอย่างสมบูรณ์ ในระหว่างกระบวนการผสานนี้ จิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณจะหายไปตลอดกาลกระบวนการแบบนี้โดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆ และต้องแลกมาด้วยการเสียสละตัวเอง เรียกว่าการสังเวยตัวเอง เพื่อช่วยฮั่วหวีเฮาและป้องกันไม่ให้เขาตาย หลังจากห้วงพลังจิตของเขาถูกเผาไหม้หวังซิวเอ๋อจึงเลือกวิธีที่เข้มข้นคนหลายเด็ดขาดและหลงไหลมากที่สุดนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดิเหมันไม่กล้าทำเช่นนั้น แต่หวังซิวเอ๋อกล้าทำเพื่อฮั่วหวีเฮาดังที่นางกล่าวไว้ นางไม่ต้องการที่จะแพ้ให้กับหวังตงเอ๋ออีก และในตอนนี้นางจะไม่มีวันแพ้หวังตงเอ๋ออีกต่อไป นางรู้ว่าแม้ว่านางจะมีพื้นที่บางส่วนในหัวใจของฮั่วหวีเฮาแต่นางก็ไม่มีทางเทียบได้กับหวังตงเอ๋อด้วยวิธีนี้เท่านั้น ด้วยการผสานร่างกาย จิตวิญญาณ และทุกสิ่งของนางเข้ากับร่างกายของเขา เพื่อที่นางจะไม่แยกจากฮั่วหวีเฮาตลอดไป นางสังเวยตัวเองให้ฮั่วหวีเฮาไม่เพียงแต่เพื่อช่วยเขาให้เขารอดเท่านั้นแต่ว่านางทำอย่างนั้นเพื่อความหลงไหลอันแรงกล้าในหัวใจของนางด้วยนางเลือกวิธีที่ภาคภูมิใจที่สุดเพื่อประกาศอำนาจอธิปไตยของนางเหนือฮั่วหวีเฮาหลังจากพิธีสังเวยนี้เสร็จสิ้นนางและเขาจะไม่แยกจากกันอีกต่อไปพวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงบางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมของพวกเขาที่ถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่วินาทีที่หน้าผากของฮั่วหวีเฮาแนบกับหน้าผากของนางและได้รับพลังแห่งโชคชะตาจากนางนางเป็นสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตาแต่ว่าสุดท้ายนางก็ไม่อาจหนีรอดจากชะตากรรมของโชคชะตาได้ห้วงพลังจิตของฮั่วหวีเฮาและพลังวิญญาณของเขาถูกหลอมรวมเข้ากับนางและทุกสิ่งที่เขามีก็หลอมรวมเข้ากับนางอย่างรวดเร็วห้วงพลังจิตที่แผดเผาของเขาได้รับการฟื้นฟูสู่สภาพเดิมและมันก็กว้างใหญ่ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำห้วงพลังจิตของเขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับมีรูปร่างซึ่งทำให้ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮาแข็งแกร่งขึ้นอย่างสมบูรณ์รัศมีปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆบนร่างของฮั่วหวีเฮาและในเวลาเดียวกันยังมีวงแหวนวิญญาณห้าวงได้แก่สีขาวหนึ่งวงสีม่วงหนึ่งวงและสีดำสามวงตามลำดับวงแหวนวิญญาณที่เพิ่งปรากฏขึ้นในตอนท้ายเป็นสีทองซึ่งเป็นสีทองที่แปลกประหลาดมันส่องประกายด้วยสีชมพูอ่อนๆแต่มันก็ยังมีประกายของสีทองอีกด้วยนี่เป็นวงแหวนวิญญาณพิเศษครั้งที่สามแล้วที่ปรากฏขึ้นบนร่างกายของฮั่วหวีเฮาซึ่งอยู่เหนือกว่าวงแหวนวิญญาณปกติวงแหวนวิญญาณล้านปีสีขาวแวววาวของเขาวงแหวนวิญญาณสีส้มทองที่เป็นตัวแทนของวิญญาณของเทพีหิมะและวงแหวนวิญญาณสีกุหลาบทองใหม่ล่าสุดนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮาดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากอีกโลกหนึ่งไม่ใช่วิญญาณจารย์จากทวีปโต้หลัวในที่สุดสีทองทั้งหมดก็รวมเข้ากับร่างกายของฮั่วหวีเฮาอย่างสมบูรณ์ลูกบอลแสงที่หมุนอย่างรวดเร็วในที่สุดก็หยุดลงและตกลงสู่พื้นอย่างช้าๆทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างยังคงเป็นสีขาวดำขณะที่มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่นทั่วท้องฟ้าลมพัดแรงอย่างบ้าคลั่งภูเขาพื้นดินสั่นสะเทือนฟ้าแลบแวบวาบอย่างต่อเนื่องในท้องฟ้าและเสียงฟ้าร้องอย่างต่อเนื่องราวกับว่าฟ้าดินจะถูกทำลายแสงสีแดงเลือดสาดส่องไปไกลทั่วท้องฟ้าและแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายได้ทำให้สัตว์วิญญาณทั้งหมดบนทวีปโต้หลัวเงยหน้าขึ้นพร้อมกันภายในป่าใหญ่ซิงโตเสียงฟ้าร้องยังคงดังก้องในขณะที่ฝนตกหนักลงมาทั่วทั้งป่าใหญ่ซิงโตเกิดพายุฝนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบร้อยปีแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือไม่มีเมฆดำบนท้องฟ้าเลยที่ไปอีกด้านหนึ่งของพายุฝนนี้มีสีแดงเหมือนเลือดและท้องฟ้าทั้งหมดที่ป่าใหญ่ซิงโตก็กลายเป็นสีแดงเลือดร่างต่างๆที่มีรัศมีทรงพลังพุ่งขึ้นไปในอากาศทีละล่างพุ่งผ่านต้นไม้และบินออกไปจากแกนกลางของป่าใหญ่ซิงโตพวกมันมีรูปร่างที่แตกต่างกันแต่ว่าพวกมันทุกตัวมีกลิ่นอายที่น่ากลัวที่ไม่มีใครเทียบได้กลิ่นอายของพวกมันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อร่างเหล่านี้เข้ามาใกล้บริเวณแกนกลางของป่าใหญ่ซิงโตและผู้ที่กล้าบินเข้ามาที่แกนกลางของป่าใหญ่ซิงโตล้วนเป็นสัตว์วิญญาณระดับสูงและเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวกำลังรวมตัวกันชายคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีดำลอยตัวอย่างเงียบๆอยู่กลางอากาศเหนือพื้นที่แกนกลางป่าใหญ่ซิงโตแม้ว่ารัศมีของทุกตัวที่อยู่รอบตัวเขาจะทรงพลังอย่างยิ่งแต่ก็ไม่มีใครกล้าลอยตัวสูงกว่าเขาชายในชุดดำมีท่าทีเด็ดเดี่ยวและเคร่งขรึมผมสีดำยาวสยายลงมาด้านหลังเขายาวจนถึงส้นเท้า ท่ามกลางศีรษะผมสีดำนี้มีเส้นผมสีทองสองเส้นที่สะดุดตาเป็นพิเศษห้อยลงมาตรงหน้าเขาอย่างเงียบๆในขณะนี้เขากำลังมองดูสีแดงเลือดในท้องฟ้าทันใดนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นและทำท่าคว้าในอากาศจู่ๆรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากตัวเขาและการคว้าอากาศเพียงครั้งเดียวนี้ก็ดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นชิ้นๆป่าใหญ่สิงโตทั้งหมดสั่นสะเทือนเล็กน้อยและท้องฟ้าบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงรอยแยกสีดำยาวกว่าร้อยเมตรปรากฏขึ้นในอากาศรอยแยกสีดำนั้นดูเหมือนจะมีแรงดูดที่ไร้ขอบเขตทำให้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเขารีบถอยหนีด้วยความตื่นตระหนกเพราะกลัวว่าจะถูกดูดเข้าไปอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรอยแยกสีดำขนาดใหญ่นั้นก่อนที่มันจะปิดตัวลงอีกครั้งสีเลือดบนท้องฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจากรอยแยกสีดำในขณะนั้นแสงสีเขียวปรากฏขึ้นจากระยะไกลและบินเข้าหาชายผมดำในชั่วพริบตาร่างสีเขียวมรกตหยุดลงตรงหน้าชายผมดำรวดเร็วราวกับว่าอยู่ในห้วงเวลานางเป็นผู้หญิงที่สวยงามจนน่าทึ่งนางมีผมยาวสีเขียวที่สยายอยู่ด้านหลังศีรษะดวงตาของนางยังเป็นสีเขียวมรกตอีกด้วยนางมีรูปร่างเรียวยาวในขณะที่ชุดคลุมสีเขียวอ่อนของนางช่วยเน้นรูปร่างที่เพรียวบางของนางได้อย่างสมบูรณ์แบบแขนของนางขาวราวกับดอกบัวและนางมีปีกคู่หนึ่งที่อยู่ข้างหลังนางปีกคู่นี้ดูเหมือนกับว่าถูกแกะสลักจากอัญมณีปีกคู่นี้เป็นสีเขียวมรกตและขนแต่ละเส้นก็ดูแวววาวสวยงามมากสีเขียวที่สดใสเหล่านี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งชีวิตทำให้นางดูงดงามอย่างมากราวกับเทพธิดาแห่งธรรมชาติดวงตาของหญิงสาวสวยคนนี้แสดงความกังวลอย่างเห็นได้ชัดในขณะนี้นางอยู่ที่ชายผมดำแล้วถามอย่างอ่อนโยนว่ามหาจักรพรรดิเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วชายรูปงามผมยาวสีดำนั้นคือราชามังกรดำเนตรทองมหาจักรพรรดิหรือว่าตี้เทียนซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะสัตว์ร้ายที่ทรงพลังที่สุดในโลกในปัจจุบันเขาเป็นผู้นำของสิบสัตว์ร้ายในทวีปโต้หลัวและเป็นผู้นำของป่าใหญ่สิงโตเขาเป็นราชาแห่งราชาสัตว์ร้ายมหาจักรพรรดิเหลียวมองหญิงสาวที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งชีวิตอย่างเย็นชาและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับสัตว์จักรพรรดิมงคลอะไรนะหญิงงามอุทานไม่น่าล่ะทำไมข้าถึงรู้สึกหดหู่ใจมากเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์จักรพรรดิมงคลตัวนั้นมหาจักรพรรดิพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าพลังชีวิตของนางกำลังไหลออกมาอย่างน่าตกใจข้าพยายามใช้ทางลับเพื่อพานางกลับมาแต่ก็ไม่มีผลอะไรเลยใบหน้าของหญิงสาวที่สวยงามเปลี่ยนไปอย่างมากในขณะนี้สำหรับป่าใหญ่สิงโตทั้งหมดการมีอยู่ของสัตว์จักรพรรดิมงคลอย่างสิงห์ทองสามตาถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งภายใต้อิทธิพลของสิงห์ทองสามตาสามารถทำให้สัตว์วิญญาณทั่วไปเติบโตได้เร็วขึ้นและแข็งแกร่งได้เร็วขึ้นและสำคัญยิ่งกว่านั้นนางมีความสำคัญอย่างมากต่อราชาสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเหล่านี้มันปลอดภัยมากกว่าสำหรับพวกเขาที่จะฝ่าฟันคอขวดของพวกเขาทุกๆแสนปีด้วยการควบคุมโชคชะตาของสิงห์ทองสามตายิ่งไปกว่านั้นสิงห์ทองสามตายังสามารถเร่งการฝึกฝนของพวกเขาได้ในช่วงหลายหมื่นปีที่ผ่านมาอาจกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของป่าใหญ่สิงโตทั้งหมดนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากเนื่องจากการมีอยู่ของสิงห์ทองสามตาและพวกมันได้รวมตัวและรักษาตำแหน่งของพวกมันให้เป็นที่อยู่อาศัยอันดับหนึ่งของสัตว์วิญญาณในทวีปโต้หลัวหญิงงามผู้นี้จะไม่ตกใจได้อย่างไรเมื่อมหาจักรพรรดิกล่าวว่าสิงห์ทองสามตาอยู่ในอันตรายไม่เพียงแต่นางเท่านั้นแต่ราชาสัตว์ร้ายอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆและได้ยินคำพูดของมหาจักรพรรดิการแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกันบางคนหงุดหงิดและอดไม่ได้ที่จะคำรามด้วยความโกรธทันใดนั้นสัตว์ร้ายทั้งหมดต่างก็ก้มลงและไอสังหารก็แผ่ออกมาจากป่าใหญ่สิงโตหน้าอกที่อวบอิ่มของหญิงงามขยับขึ้นลงเพราะการเต้นเร็วของหัวใจ นางพูดว่าคงจะดีมากถ้าข้าอยู่ข้างๆนางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าก็ช่วยชีวิตนางได้มหาจักรพรรดิท่านสามารถใช้ทางลับเพื่อส่งข้าไปได้ไหมมหาจักรพรรดิส่ายหัวและพูดว่าไม่ระยะทางมันไกลเกินไปเขาไม่สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำเว้นแต่นางจะให้ความร่วมมือแต่ว่าไม่มีทางที่นางจะสามารถร่วมมือกับเราได้เพราะนางคือคนที่ทำให้พลังชีวิตของนางไหลออกไปหากความรู้สึกของข้าถูกต้องสัตว์จักรพรรดิมงคลนั้นอาจจะเมื่อพูดมาถึงจุดนี้เขาก็หยุดชะงักเล็กน้อยและพูดคำสุดท้ายสองสามคำออกไปอย่างเงียบๆมีเพียงหญิงงามที่อยู่ข้างๆเขาเท่านั้นที่ได้ยินอะไรนะเป็นไปได้อย่างไรหญิงงามอุทานอีกครั้งด้วยความตกใจดวงตาสีเขียวงามของนางเต็มไปด้วยความไม่เชื่อดวงตาของมหาจักรพรรดิเคร่งขรึมในขณะที่เขาพูดว่ามนุษย์มนุษย์ปีจี้อย่าพยายามหยุดข้าในครั้งนี้พวกเราต่างหากที่ควรครองโลกนี้มนุษย์ได้คุกคามกันอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของเราทั้งหมดแล้วราชาหมื่นปีศาจชงจินและราชาอัคคีรับคำสั่งบุ้มบุ้มบุ้มเสียงระเบิดดังต่อเนื่องเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ